อันนี้ก็ทีมงานมาจากโกลก อันนี้ใส่คลีนสวยมากนี่110ไทย นี่ก็ LED 19 นี่ LED 23 สายมาอะไรนะเดินทางปลอดภัยทุกคน นะ ก็มานี่ก็เวลาประมาณเกือบ4 ทุ่มแล้วกว่าจะถึงบ้านก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง เดี๋ยวแวะเช็คล้อเช็คน้ำมันอะไรที่ปั๊มอะไรให้ดีก่อนนะ เฮ้ยคันนี้น่ากลัวอะไรคันนี้เนี่ยคันนี้น่ากลัวนะเนี่ยฮะ ไม่รู้ว่าไปก่อนหรือไปหลังนะปกติไงหลังเหรอไล่ทันป่ะ ไล่ไม่ทันเหรอ ปกติคันนี้แรงกว่านะ โอเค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 สายมาอะไรนะ โอเคโอเคโอเค สายมาอะไรปลอดภัย